ที่เกยอยู่นี่มีให้มีดีอยู่นัก ลาตี้ขโลมลาเตื้อกองกับมันแล้วแต่ด้านอารมณ์ ฮกเหียนด่าต้อนเกินย้อนถาถม บางครั้งอารมณ์มันมืดแปดด้าน ยามเกียดเสียดสี วัดจีย่นสร้างทำความรำคาญเดือดร้อน ขออย่าได้เก็บใส่ใจ เพื่อเป็นไปสะต้อน เวรกรรมบันเตาะต่อยไป วาระสุดท้ายแม่ขอลาจากใจ แม่ขอลาไป หมดบุญเต่าอีหมดบุญเต่าอี อาติอยู่ในโลกมนุษย์นี้ สองยืนสงบนิ่งไว้อะไร ต่อหน้าจิตกาทานนะครับบนเมนล่างวิญญาณของคุณแม่คำเอ่ยบุญเสียงโดยใจเวลาพอสมควร เริ่ม ขอบคุณครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ผังดอกไม้จันทร์ก่อนเนาะ ใน ตัดตัดเดี๋ยวตัดที่หลังนะครับเนาะครับประธานในพิธีนะครับคุณหมอสิทธิชัยนะครับเนอร์ ได้เป็นตัวแทนนะครับ วางดอกไม้จันทร์ผู้ไวยชนในวาระสุดท้ายวันนี้ และให้เกียรติกับทางเจ้าภาพนะครับเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ทุกๆชีวิต ย่อมเป็นอนิจจัง ย่อมมรณังเหมือนกันทุกผู้ จะมีภายใน ไปคอยต่อสู้กับยมพิบาลตั้งเต้า เมื่อถึงเวลา บอกว่าหนุ่มเฒ่า บอกว่าหนุ่มเฒ่าหญิงใจ ห้อยพระเป็นปุ๊บก็ยังต้องตายบ่มีสักรายมีตายพ้นใด มนุษย์ลุ่มฟ้า บ่ต้องสงสัยเกิดมีเต้าใดมีตายเต้าอัน ตอนยังบัดตายจะไปกึดสั่นหูจักฝากฝันชีวิต อยู่อยู่กินกินประคองชีวิตผู้คิดแต่งสร้างต่างดี หักกันเอาไว้ยามตายเป็นผีอย่างน้อยก็มีคนมานั่งให้ เกิดมาเป็นคนบดีสร้างบาปสร้างกรรมควรมีศีลธรรมประจำเนอเจ้า มันทำความดี อย่ามีหมองหม่นเศร้าเพราะอายุของคนเฮามันสั้นนัก บดีหลงลืมตัวมัวเมาคึกคักจะนักใจอันวันลูน ทำบุญเอาไว้ มันบ่หายสูญย่อมจะเพิ่มพูนก้ำกูลในวันข้างหน้า ไปสถิตสวงสวรรค์ ทิ้งสังขารดับสนิทสถิตไว้ ให้ลูกหลานได้ทำบุญหนุนส่งไป สถิตในสวงสวรรค์สำราญเทิน เพ่งพินิจพิศสุวรรณเมลุมาศ เมนปราสาทสวรรค์ณเบื้องหน้า คือขุนเขาพระสุเมนชะลอมา เป็นที่สถิตดาวดึงสาเทวาลัย สิบนิ้วเกากับผมกราบแตบไตไวยสา พระครูอภิวัตโสติปัญโยเป็นพระหลานได้กดสวิตไฟสลายล่างประชุมเพลิง กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูง
เอาเลย มันกัน เดี๋ยวเสียงดัง
มีกะ
มันมีเลย
จะไปติดเลยกะว่าไฟ
ปัญจขันธารูปขันโทเวท
นาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทกาตากาตาโม โทยังกินจิรูปังอาติตานาคาตาปัจจุปันนังอาจาตังวา ตาวาโอราลิกังวาโส สุขุมังวาหินังวา
ปณิ
ตังวายังทุเลวาสันติเกวาตาเพกาชานาภิจันโย
ตาวา
อาภิสังคีปิตาวาอายังอุจติรูปขันโท
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย ตาราปัจจโยสามานันตาราปัจจโยสหชาตปัจจโย
อัญญมัญ
ยาปัจจโยนิสยาปัจจโยอุปาณิสยาปัจจโย
ปุเร
ชาตาปัจจโยปัจฉาชาตาปัจจโยอาเสวนาปัจจโย
กัมม
ปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย
จานะ
ปัจจโยมาคะปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปโยต
ตปัจ
จโยอัตติปัจจโยนาติปัจจโย
วิ
ตาปัจจโยอวิคตาปัจจโย